Where?
ชาดา ทุกคน มื้อนี้แม่สิพาไปล่าขุมทรัพย์กันจ้ะ มา มาค่ะ สิมาโชว์ป๊าป๊า 待って。あった。これちょっとน้อย น้อยกว่าこれ。 จ้อย อ้วนสัก ชี้殺した、かわいそう。 น้อย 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 อันนี้มันน้อยพี่น้อง อึ๊บ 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 <laughs> 失敗した。
โอเปตันสเต็ก
เจอแล้วหน่ออ้วน แม่งเอาแม่ แม่ง これは失敗しないように。これいいかな。ฮึบ ฮึบ いやー、取れました。เฮ้ย มันยังลงไปได้อีกอะ ยังอยู่สูงอยู่เลย เฮ้ย เจออีกแล้วค่ะหน่อนึง แล้วหน่อนึง นี่ แม่ง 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 หมา เย้ เบิ่งหัวอีแม่กระเซอะกระเซิงค่ะ เอ้า มาแล้วเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวอ้วน ป๊าป๊า ชาดา 同じこれ探す。 1、2、3。よし。ชาดา ใหญ่ ไปไปไปแมงมาพี่แมง もう帰りたい。
うん。
ปัจเจียโอ้ปัจเจียママのปัจเจีย
なんだ。出ない。
はい。ミン取って、ミン取って。いいよ。いいよ。ミン、ミンだけて。ミンミン。捨ててみる。
Sent.
シャダー。あ、すごない。いっぱいできた。よし。いいじゃない。いいじゃない。オッケー。ไปต่อ มื้อนี้ได้หลายหน่อแล้วค่ะ ตื้นนักแล้ว อันนี้มันหน่อน้อยค่ะ หน่อน้อยหน่อจ้อย นี่เอาหน่อนี้ก่อน หน่อนี้ก่อนค่ะ หน่อนี้ก่อน พุดแล้ว เข้ามือบ่ได้ค่ะทุกคนค่ะ เออ เอาหน่อจ้อยนี่ก่อน เมื่อวานฝนตกแฮงนะคะ เมื่อวานเมื่อก่อนเนาะ หน่อไม้มันก็เลยผุด ปกติมันน่าจะเข้าเดือน 6 ก่อน อันนี้มันยังบ่สิ้นเดือน 5 เลย ออกละ ฝนตกแฮงค่ะ เมื่อวานเมื่อก่อน อุ๊บ ลายตาจักหน่อยเด้อจ้ะ ถือกล้องเอง อุ๊บ ว้า อันนี้หน่อจ่อยค่ะทุกคน ออกมาทางนอกหน่อมันอยากน้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ แม่จะกลับละ ได้หลายละ นี่ แกงกินแลง หน่อไม้ญี่ปุ่นมันจะนั่นค่ะ มันออกหวานๆ เนาะ มันบ่ขมคือบ้านเฮา เอาหน่อน้อยเพิ่นนี่ก็น่า หน่อจ่อยเพิ่นนี่ เพิ่นยาวแล้วเพิ่นอยากหน่อจ่อยค่ะ ทุเรจักหน่อย ทั้งหนักพุงทั้งอยาก ทุบหน่อไม้ อึบ ไอ้ ได้การอยู่ น่าใจค่ะทุกคนออกมาข้างนอกแล้ว โอ้ยหอบค่ะ ทั้งหนักพุงทั้งอยากหาหน่อไม้ บ่ได้กินก็ได้หาก็ได้ค่ะทุกคน มาหาหน่อไม้เนาะ เข้าป่าเข้าดง เอาบ่ได้ตาดีหาหน่อไม้ซอยเด้อ หน่อไม้น้อยนะคะ แล้วมันมีหลายสายพันธุ์เนาะ เดี๋ยวหน่อไม้ใหญ่นี่อ่ะ ก็สิเป็น ไอ เดือนที่แล้วเนาะ ก็เป็นหน่อไม้น้อยฝั่งทางนี้ เดือนหน้าอีกก็สิเป็นหน่อไม้อีกหน่อไม้นึง อยู่ใกล้แม่น้ำนะคะทุกคน มื้อนี้บรรยากาศดีแต่น้ำ อุ้ยเจอหน่อนี่ทุกคน เดี๋ยวเอาอีกก่อน น้ำมนต์นะคะแม่ปุ้งมนต์ขนาด อุ้ยเห็นอีกแล้วหน่อนึงค่ะเอาหัวนี้ก่อน เอาหน่อนี้ก่อน มันมือไปเต็กก็สิออกแต่ถึงแล้วค่ะ ละเทือนนะคะ มักหาขนาดเลย อึบ อึบ นี่ค่ะ ขุดหน่อไม้จะท้องปั้น โอเคค่ะทุกคนค่ะ บ่ได้เมื่อง่ายดอก ฮึบ แต่ ป่าหน่อไม้ก็บ่ได้หกบ่ได้เนาะจ้ะ ก็พอได้อยู่ เขียวลืมลืม ฝนตกใหม่ เอ้าพระเจ้า ป้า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  ป้าป้ามาถือกล้องให้แน่ วิเห็นหน่ออ้วนนี่เอาบ่ได้เมื่อจักเทื่อละ เนี่ย นี่หน่อสองหน่อนี่ อ้วนอยู่ดินี่ นี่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  เดี๋ยวเธอ เอิ้นตากล้องมาถือให้ก่อน ฉันมันสิขุดบ่ได้ เธอเป็นทางผาก่อน นึงก็ยากหมาผู้นึงก็ยากหาหน่อไม้ค่ะทุกคนค่ะ นานๆทีนะคะ มาลงวิดีโอเบิ่ง ยันแต่พี่น้องลืม แม่ปุ้งก็อยากมีอาการเหนื่อยอาการแพ้ท้องนะก็เลยบ่ได้มีเวลาเฮ็ดวิดีโอค่ะ อันนี้ส่วนสามีเขาป่า มาเตะ เสียมากระลืม โอ้ยสิได้เลิกอะไรเนาะนี่เนาะ เสียมทางหญ้าดอกนี้นะ มาขุดหน่อไม้ ขุดจิขนาดนี้ไป ขุดกระกี้ 腰痛くなる。
ね。
あ、行こう。いつも行こう行こう。 <laughs> 終わらない。来たー。わあ。疲れた。ไปไปดิโอ้ยได้ไหลเลยหน่อไม้หลายป้าเมื่อแกงมานี่ป้าหลายเทื่อแล้วดินี่ ตอนนี้ป้าโถเรเจ้า มาละหมดอ่ะหมดไหม ทุกคน วันนี้พอแล้วค่ะ คุดจะเหนื่อยแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเมื่อแกงกันค่ะ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย もっと撮りたい。まだ撮りたい。